พวกลูกชิ้นปลาเนี่ยทำเองนะคะแล้วก็ซอสเย็นตาโฟทำเองแรกเริ่มเลยแต่เดิมทีเนี่ยทางบ้านไม่ได้ทำลูกชิ้นปลาอะไรนะคะคือขายกระเพาะปลาแต่โดนไล่ที่ดั้งเดิมคุณแม่เป็นคนคิดสูตรเย็นตาโฟมีลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งหือกล้วยรักบี้เกี๊ยวปลาลูกชิ้นทุกอย่างทำเองลูกค้าเขาจะบอกว่าเย็นตาโฟที่เนี่ยมันจะแตกต่างจากที่อื่นก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะคะจะเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วก็เย็นตาโฟทุกอย่างทำชามต่อชาม สวัสดีค่ะจันเพ็ญนะคะเป็นเจ้าของร้านซ้งโภชนาค่ะร้านนี้เปิดมา 40 ปีรุ่นที่ 2 ค่ะแรกเริ่มเลยแต่เดิมทีเนี่ยทางบ้านไม่ได้ทำลูกชิ้นปลาอะไรนะคะคือขายกระเพาะปลาแต่โดนไล่ที่แล้วมันเหมือนกับแบบว่าผันอาชีพจากที่ว่าขายกระเพาะปลาไปเรียนทำลูกชิ้นก็เลยเริ่มมาทำลูกชิ้นแล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวสูตรจริงๆเนี่ยดั้งเดิมเนี่ยคุณแม่เป็นคนคิดสูตรเย็นตาโฟทีนี้ลองผิดลองถูกเนี่ยแล้วแกก็ไปลองตามแบบหลายๆที่ที่เขาว่าอร่อยอร่อยแล้วก็มาทำเป็นสูตรของตัวเองด้วยขึ้นมาก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะแก้ไขปรับปรุงตัวเองมาด้วยพวกลูกชิ้นปลาเนี่ยทำเองนะคะแล้วก็ซอสเย็นตาโฟที่นี่ก็คือทำเองเหมือนกับแบบว่าเราก็เรียนรู้จากเขาแล้วก็รักษาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ คือแต่เดิมเนี่ยสมัยก่อนที่คุณพ่อทำเนี่ยเราจะซื้อปลาเป็นปลาตัวๆแล้วก็มานั่งแล่เองขูดปลาเองทำเองใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก็ดีขึ้นก็คือเราจะสั่งจากเจ้าประจำอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแล่ปลามาให้แล้วก็ส่งเป็นเนื้อเดี๋ยวนี้ก็คือใช้เครื่องบดเครื่องตีเองก็ยังรักษาคุณภาพของตัวเองอยู่ใช้ปลาอินทรีปลาดาบแล้วก็พงหางเหลือง3อย่างค่ะก็ยังเป็นแบบว่าสูตรเดิมของที่ป้าเคยบอก ก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะคะจะเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วก็เย็นตาโฟลูกชิ้นปลา standard มันจะอยู่ที่55ค่ะส่วนพิเศษเนี่ยก็คือ70บะหมี่เกี๊ยวกุ้งหรือเป็นเกี๊ยวกุ้งเนี่ยเราก็จะขายอยู่ที่90เกี๊ยวน้ำใสเราก็จะขายอยู่ที่70ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นทุกอย่างทำเอง จุดเด่นของที่ร้านอันนี้คือได้จากลูกค้าที่บอกถ้าไม่เย็นตาโฟลูกค้าก็จะชอบกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้มยำธรรมดาที่แบบว่าใส่ถั่วใส่แบบน้ำตาลอะไรเงี้ยค่ะปรุงแบบรสมันจะออกเปรี้ยวเค็มเผ็ดก็เย็นตาโฟก็จะรสชาติคล้ายกันน้ำซุปที่นี่ใช้กระดูกหมูต้ม
แล้วลูกค้าติดใจอะไรในร้านเราครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นรสชาติอาหารแล้วก็ลูกชิ้นปลาเนี่ยค่ะคือต้องแบบว่าอ้างอิงของลูกค้านะคะลูกค้าเขาจะบอกว่าเย็นตาโฟที่เนี่ยมันจะแตกต่างจากที่อื่นทุกอย่างทำชามต่อชาม รักษาคุณภาพพยายามทำลูกชิ้นให้วันต่อวันไม่ได้แบบว่าต้องมานั่งเก็บแบบเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ 10:30 บางทีเที่ยงครึ่งก็คือมันจะมีออเดอร์มาแบบออเดอร์มาเยอะมากร้านซ้งโภชนานะคะยินดีบริการค่ะอยู่ถนนพ่วงสิริค่ะเขตบางกะปินะคะถ้าลูกค้ามาไม่ถูกก็ให้พิมพ์ชื่อร้านซ้งโภชนานะคะร้านเปิด 10:30 นะคะถึงบ่าย 3 โมงค่ะหยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะเบอร์ติดต่อนะคะ0659679961 ค่ะเชิญชวนนะคะร้านซ้งโภชนายินดีบริการค่ะลูกชิ้นปลาทำเองนะคะรสชาติดั้งเดิมค่ะ